คุณขออนุญาตเขายังครับ
ผมขอโทษครับผมขอโทษ
คุณเพชรจ้า
ต่อไปเนี่ยผมจะไม่ถ่ายอะไรอีกแล้ว
ฮะ
ชอบไงคนมันชอบ
เข้าใจติ่งคือตกใจอะตื่นเต้นอะใช่ไหมพี่
ใช่มันก็
ตื่นเต้น
ชอบ
คล้ายๆกับแบบร้านกาแฟนี้น้องเขาเคยมาร้านลูกชิ้นนี้เขาเคยมาอะไรอย่างนี้
อ่า
ผมเข้าใจพี่
ตรงนี้ที่เขาเคยถ่ายรูป
อืม
กูก็ตื่นเต้น
คือผมเข้าใจพี่แต่ผมไม่เข้าข้างพี่เข้าใจไหมเพราะว่าเวลาเขาลงเขาจะไล่ลงพี่
เรื่องของคุณเรื่องของคุณ ผมขอโทษผมขอโทษ
ไม่แล้วเจอกระแสแบบมีคอมเมนต์อะไรบ้างไหมที่พี่ไป
คนเดียว
ถ้าใน YouTube เนี่ยไม่มี
อ่าน อืม
ไม่มีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับผมแต่ถ้า
ครับ
อืม
ทวิตเตอร์น่าจะหนักอยู่
ผมอ่านให้ไหมทวิตเตอร์เนี่ยเห็นไหม
อ่า
ไม่ต้องอ่านหรอกไม่ต้องอ่านหรอกผมก็ขออภัยถ้าเกิดทำอะไรไม่ถูกใจ
ผมอ่านให้ไหม
FC ด้วยนะครับจะใช้วิจารณญาณอีกเยอะเลยในอนาคต
ไม่หรอกไม่หรอก ไม่จริงๆคือเขาแค่ห่วงแหละห่วงความปลอดภัยแต่ว่าจะบอกเหมือนกันเพราะในฐานะคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นนะคะก็กำลังทำบ้านอยู่เหมือนกันก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าปลอดภัยมากนะคะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังเป็นห่วงน้อง
ครับเข้าใจ security เขามีใช่ไหมพี่
สมมติถ้าใครเป็นห่วงน้องอยู่เงี้ยจะบอกว่ามัน
ครับ
safety มากปลอดภัยมากจริงๆนะคะแล้วก็
เขาเป็นห่วงว่าซาแซงจะเข้าไปแต่จริงๆเข้าไปไม่ได้หรอกครับ
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าเข้าไปไม่ได้แต่ว่าจะบอกว่าปลอดภัยไม่ต้องกังวลปลอดภัย
ครับ
ครับ
มากครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง